ฝั่งยูเครนว่ายังไงบ้างนะวันนี้ เป็นวันแรกที่รัสเซียหยุดยิง ยูเครนออกมา ระบุนะคะบอกว่ายังเหมือนเดิมจะไม่ลดบาร์จะไม่ลดระดับการเรียกร้องก็คือว่า หยุดยิงก็หยุดยิงไปฝ่ายเดียว ฝั่งยูเครนขอสงวนสิทธิ์ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องใช้กำลังก็จะใช้ จนกว่ารัสเซียจะ ทำการประกาศหยุดยิงสามสิบวันตามข้อเสนอของสหรัฐกับยูเครนที่ทำกันไว้นะ โดยผู้นำยูเครนได้ออกมาระบุนะคะบอกว่าก่อนที่จะหยุดยิง
Сьогодні
รัสเซียก็ยังข่มขู่คุกคามต่อเนื่องเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยโจมตียูเครนด้วยขีปนาวุธแล้วก็โดรนหนักเลย
головне причому по всій
หนึ่งร้อยสี่สิบลำในคืนเดียว
лінійці від мавіків
ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสีย
до
ชีวิต
далекобійних дронів, а також
แล้วเซเลนสกี้ก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย
наші українські для виробництва наземних
ถ้าเกิดรัสเซียยังทำอย่างนี้แล้วก็คาดหวังไม่ให้ยูเครนโจมตีกลับ
роботизованих. Фактично,
เพราะฉะนั้น
нам потрібно постійне
ข้อเสนอของยูเครนยังคงเหมือนเดิมก็คือ
стабільне зростання виробництва
หยุดยิงสามสิบวันแล้วทุกอย่างก็
і постачання військ всіх
จะคุยกันต่อได้
потрібних частин безпілотного.
เซเลนสกี้บอกว่า
І на поточний рік є
ถ้าเกิดรัสเซียยังไม่ยอมรับข้อเสนอสามสิบวัน
хороші Окремо ми працюємо щодо
ยูเครน อย่างที่บอกก็ขอสงวนสิทธิ์
на оптоволокні. Тільки
แล้วก็
з початку
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็เป็นความผิดของ
цього року
รัสเซียที่ปฏิเสธข้อเสนอของยูเครนเอง
з'явилося понад п'ятнадцять нових сертифікованих зразків
นักวิเคราะห์เขามองนะคะว่าคำพูดของยูเครนเป็นสัญญาณว่าอาจจะมี
системою керування.
การป่วน
Вже
รัสเซียไม่รู้จะป่วนแบบไหนจะป่วนขบวนพาเหรดหรือจะอะไรก็ตามนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพลเอกคิริโลบูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางการทหารของรัสเซียเคยระบุว่ารัสเซียควรจะนำที่อุดหูมาด้วยในวันที่เก้าพฤษภาคม
одинадцять
แต่ว่า มันมีประเด็นนิดหนึ่งเขาบอกว่านี่อาจจะเป็นเพียงคำขู่เพราะว่าถ้าเกิดสีจิ้นผิงอยู่ ที่จัดงานเนี่ย โอกาสที่ยูเครน สุ่มเสี่ยงโจมตีเข้าไปเนี่ย ไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่การขู่เนี่ยมันได้ผลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้รัสเซียเอาระบบป้องกันภัยอากาศเนี่ยจากทั่วประเทศจากหลายที่ ไปถมไว้ที่มอสโกเพื่อที่จะป้องกันความ เอ่อเสี่ยงนะรักษาความปลอดภัยให้กับแขกบ้านแขกเมืองแล้วคาดกันว่ายูเครนอาจจะใช้โอกาสนี้ในการโจมตีจุดอื่นๆของรัสเซียซึ่งไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศคุ้มครองแล้วนะอันนี้เป็นเกมล่อหรือเปล่าไม่มีใครรู้ การออกมาขู่ของบูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองบอกว่าให้เอาที่อุดหูมาด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้รัสเซีย ต้องต้องระวังเหมือนกันว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวไว้นะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้วันที่เก้านะเราต้องจับตาดูเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แล้วมันเป็นแค่แผนลวงของยูเครนหรือว่าขู่จริง นะ ทีนี้ ในส่วนของ สหรัฐว่ายังไงสหรัฐก็ไม่ได้พูดอะไรมากเกี่ยวกับการที่สีจิ้นผิงเดินทางไปที่มอสโก เราก็ยังไม่มีท่าทีออกมาจากทางโดนัลด์ทรัมป์นะ แต่ข้อที่น่าสังเกตก็คือว่า ถ้าจำกันได้ว่าตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยในช่วงเดือนแรกเนี่ย โอ้เราคือแบบ หัวหัวปั่นกันมากนะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยออกมารัวๆคือ รัวๆในแง่ที่ว่า เปลี่ยนท่าทีของสหรัฐต่อยูเครนแบบ สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยจากที่เคยส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แบบแทบไม่มีเงื่อนไข มาถึงทรัมป์ทรัมป์ประกาศเลยว่ายกโหคุยปูตินเดี๋ยวสงครามจะหยุดนะยูเครนต้องยกพื้นที่ให้เขา พอยูเครนออกมาบอกไม่ยอม เอ่อสหรัฐทรัมป์ก็โมโหแล้วก็ไปบอกยูเครนว่า ทำไมถึงไม่ยอม นี่ดื้อแล้วก็ กล่าวโทษว่าเป็นความผิดของยูเครนที่ไปบุกรัสเซียเองก็เกิดดราม่าขึ้นมากมายในระหว่างนั้นนะแล้วก็มีภาพของการทะเลาะกันระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้ที่ทำเนียบขาวตอนนั้นคนก็มีความรู้สึกว่า หรือว่าทรัมป์เนี่ย จะเป็น spy ให้รัสเซียคืออยู่ข้างรัสเซียจนกระทั่งคนคิดว่าเป็น spy ให้รัสเซียไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าท่าทีของทรัมป์เนี่ย เปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะยังไม่ถึงกับสามร้อยหกสิบองศาแต่เปลี่ยนไปเอาสักประมาณร้อยองศาก็ได้เปลี่ยนมาเยอะเหมือนกัน โดยจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือวันที่สหรัฐกับยูเครนเนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลง ทางยุทธศาสตร์ได้นะ เอ่อซึ่งในข้อตกลงทางยุทธศาสตร์เนี่ยมันมีสาระสำคัญที่สุดอยู่ที่ดีลแร่ก็คือข้อตกลงเรื่องแร่ธาตุ ในที่สุดสหรัฐกับยูเครนก็แบ่งผลประโยชน์กันได้สหรัฐจะเข้าไปลงทุนในธุรกิจเหมืองแร่นะแล้วก็จะมีการตั้งกองทุนหรือว่าฟันร่วมกันเอากำไรเข้าไปแล้วกำไรก็จะไป พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานฟื้นฟูบูรณะประเทศของยูเครนสหรัฐก็ได้ประโยชน์จากการได้แร่นะโดยเฉพาะ rare earth ที่สหรัฐต้องการมาก ต้องถือว่าเป็นชัยชนะแบบทั้งสองฝั่งหรือว่า win-win นะเพราะว่าใน การตกลงครั้งนี้เนี่ยยูเครน เหมือนกับได้หลักประกัน ไม่ใช่หลักประกันความมั่นคงแบบเต็มรูปแบบแต่ว่าได้หลักประกันในแง่ที่ว่าจะยังได้อาวุธจากสหรัฐอย่างต่อเนื่อง จะเป็นรูปแบบของการให้เปล่าหรือการซื้อก็ตามแต่ยูเครนไม่สนใจและขอให้ได้มีสิทธิ์เข้าถึงอาวุธสหรัฐ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเราก็จะเห็นท่าทีของสหรัฐเนี่ย เหมือนกับ เอ่อ เกรี้ยวกราดกับยูเครนน้อยลงแล้วก็เหมือนงอนงอนรัสเซียนะไม่ค่อยพอใจท่าทีของรัสเซีย โดย อันหนึ่งที่น่าสนใจมากเนี่ยเป็นท่าทีและความเห็นที่ออกมาจาก เจ ดี แวนซ์ รองประธานาธิบดี ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย เราจะเห็นว่าบูลลี่ยูเครนมากนะบูลลี่ในแง่ที่ว่ายูเครน อยู่ห่างเราตั้ง หกพัน กิโลเมตรทำไมสหรัฐต้องไปปกป้องจบๆนะเราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นแวนไม่สนใจเรื่อง เสถียรภาพความมั่นคงและสันติภาพของยูเครนและยุโรปเลยแต่ปรากฏเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ แวนซ์ แวนซ์เปลี่ยนไป ขึ้นเวที Munich Security ที่จัดขึ้นที่วอชิงตันดีซี แล้วก็
The United States, to threaten Canada, and of course to
พูด ถึงเรื่องรัสเซีย
Greenland. So we're gonna check out how things are going there.
คือ moderator เขาถามบอกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าสหรัฐเป็นตัวกลางในการเจรจาให้รัสเซียกับยูเครนหยุดยิงกันนะคือสหรัฐเล่นบท ว่าจะยุติสงครามทรัมป์อยากจะเห็นทุกฝ่าย แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วไปทำมาหากินกัน
That's been bad.
ก็เสนอเป็นตัวกลาง โดยการเป็นตัวกลางของสหรัฐเนี่ย
In a different direction. So I'm gonna go check.
ก็
Hey guys, it's
ทำด้วยการวิ่งไปคุยทั้งสองฝั่งทั้งรัสเซียทั้งยูเครน มีการจัด
Greenland this Friday.
การพูดคุยกันอย่างน้อยนะ สองรอบ
Myself, and so I'm gonna
ที่ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็เป็นที่มาของข้อเสนอว่า
the northwest coast of Greenland.
หยุดยิง สามสิบ วัน เพื่อที่จะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยไป จัดการเรื่องที่มันมีความซับซ้อนแล้วก็เอามาคุยกันอย่างเรื่องดินแดนเรื่องหลักประกันความมั่นคงอะไรต่างๆนานาแล้วค่อยสเต็ปต่อไปไปเรื่องของการเจรจาสันติภาพแต่ปรากฏว่ามันไปไม่ถึงไหนเพราะว่ายูเครนเนี่ยรับเงื่อนไขของสหรัฐแต่รัสเซียไม่รับนะรัสเซียไม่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 เอาเลยแล้วก็บอกว่ามันทำไม่ได้ในทางปฏิบัติหรือจะให้ทำก็ต้องมีเงื่อนไขอย่างเช่นสหรัฐจะต้องยกเลิกการคว่ำบาตรอะไรต่างๆนานาซึ่งมันไปไม่ถึงไหน ทีนี้มันมี proposal ล่าสุดของสหรัฐที่ออกมาเมื่อสักสองอาทิตย์ก่อน สหรัฐก็คือในฐานะตัวกลางเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเขาวิ่งไปคุยกับรัสเซียวิ่งไปคุยกับยูเครนแต่คุยกับรัสเซียเยอะกว่านะ แล้วก็เป็นที่มาของเอกสารข้อเสนอหรือว่า proposal นะ ในเอกสาร proposal ของสหรัฐมันจะมี หลักๆเนี่ยอยู่นอกจากหยุดยิงสามสิบวันแล้วมีการพูดถึงเรื่องของดินแดน territory ซึ่งที่มันเป็นข่าวฮือฮามากเลยเนี่ยก็คือประเด็นที่ว่าสหรัฐเนี่ยจะ ให้การรับรองไครเมียว่าเป็นของรัสเซียโดยชอบธรรม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยูเครนกับยุโรปไม่พอใจมากไม่เอานะเพราะว่าการที่สหรัฐทำแบบนั้นเท่ากับว่าหักหลังยูเครนเพราะว่าเหมือนกับไปยกดินแดนของยูเครนให้กับรัสเซียแล้วดินแดนอื่นๆก็จะถูกยกให้ด้วยนะอีกสี่แคว้นที่เขายึดไว้ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ยูเครนไปคุยกับยุโรป ที่ปารีสกับลอนดอนแล้วก็ทำข้อเสนอออกมาให้กับทรัมป์บอกว่าเออเราทำแบบนี้ดีไหมก็คือยังไม่ต้องคุยกันเรื่องนี้ชะลอไว้ก่อนเอาสามสิบวันให้ได้ก่อนหยุดยิง ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีใครให้ข่าวหรือพูดอะไรอีกเลยนะ เมื่อคืนเนี่ยก็มีการถาม เจ ดี แวนซ์ ว่าเอ๊ะตกลง มันไปถึงไหนละ อยู่ๆมันก็เงียบไปเลย นะ พี่นาก็ไม่ได้รายงานมา สองสาม สัปดาห์แล้วใช่ไหมไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยอยู่ๆก็หายไปเลยอ่ะ เขาก็ถามว่าตกลงเกิดอะไร ขึ้น
Hey guys, it's J D Vance, the Vice President.
เจ ดีแวนซ์ บอกว่ามันไม่ไปไหนเพราะว่า
You know, there was so much excitement around China's visit to Greenland this Friday that I decided that I didn't want her to have all that fun by herself, and so I'm gonna join her.
รัสเซีย ขอเยอะเกินไป เออ
I'm gonna visit some of our guards
แต่ไม่ได้บอกว่าขออะไรเยอะเกินไปเหมือนกับว่า
coast of Greenland and also just check out what's going on with security there.
ปัญหา คือรัสเซีย มีเงื่อนไขต่างๆมากมายขอเยอะเกินไป
You know, really important. A lot of
หลังจากเวที
other
Munich Security
have threatened Greenland and threatened to use its territories and its waterways to threaten the United
สัมภาษณ์เจ ดี แวนซ์ แล้วก็ ปรากฏเป็นข่าวนักข่าวก็ไปถามทรัมป์ บอกว่าจริงหรือเปล่าที่ไอการเจรจาหยุดยิงมันไม่มันไม่ไปไหนเนี่ย เพราะว่า รัสเซียเนี่ยเอาแต่ได้
It's possible
ขอเยอะเกินไป ทรัมป์ก็ทำหน้าแปลกใจนิดนึงบอกว่าใครพูด
dealing with this and
นักข่าวบอกว่า เจ ดี แวนซ์ พูดบนเวที Munich Security ทรัมป์ก็นิ่งไปแป๊บหนึ่งแล้วบอกเออฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ
have to be
ถ้าเกิดเขาว่าอย่างนั้นฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลคิดว่ารัสเซีย
announce
ขอเยอะเกินไป
signed a proclamation
มีเงื่อนไขเยอะเกินไปจริงๆแล้วก็เป็นตัวปัญหาของการที่ทำให้การหยุดยิงมันเกิดขึ้นไม่ได้เดี๋ยวฟังเสียงโดนัลด์ทรัมป์ดูค่ะ
commemorating the
Vice President Vance said Russia was asking for too much to end the war. Given that, do you still have confidence that Putin was
When did he say that?
earlier this morning?
Well, it's possible that's right. He may know some things that, uh, because I've been dealing with this and some other things, uh, but we are getting to a point where some decisions are gonna have to be made. I'm not happy about it. I'm not happy about it.
แล้วไม่เฉพาะ เจ ดี แวนซ์ กับโดนัลด์ทรัมป์นะ อีกคนที่ออกมาพูดว่ารัสเซียคืออุปสรรคของการหยุดยิงเนี่ยก็คือคิดแคลล็อก คิดแคลล็อกเนี่ยเป็นทูตพิเศษ
Thank you very much. What a team.
ด้านยูเครนของสหรัฐ เคยเดินทางไปเจอเซเลนสกี้ด้วยนะ แล้วก็ คิดแคลล็อกเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อหลายครั้ง แล้วก็พูดทำนองว่าขณะนี้ประธานาธิบดีปูตินคือปัญหาหลักที่ทำให้การหยุดยิงเกิดขึ้นไม่ได้ อีกคนหนึ่งที่ออกมาก็คือสกอตต์เบสเซน เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐ เมื่อคืนที่ผ่านมาเขาไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการของสภา
Tireless efforts to secure a lasting peace,
พูดถึงเรื่อง สงครามการค้าอะไรต่างๆนานา แล้วก็ความ
I am glad to announce the signing of today's historic economic partnership agreement
สัมพันธ์ระหว่าง รัฐบาลสหรัฐกับยูเครนแล้วก็รัสเซีย พูดถึงเรื่องประธานาธิบดีปูติน
between the United States and Ukraine,
บอกว่า
establishing the United States-Ukraine
คือ กรรมาธิการก็ถามว่าตกลงสถานะมันคืออะไรตอนนี้
Investment. This partnership will allow the United States to invest alongside Ukraine
สกอตต์เบส เซนบอกว่า ปูตินเป็น war criminal นะ
to unlock Ukraine's
ใช้คำแรงมากเป็นอาชญากรสงคราม
assets, mobilize American talent, capital, and Governance standards that will improve Ukraine's investment
คำพูดนี้ออกมาในระหว่างที่ฮวนวากัสนาวุฒิสมาชิกจากพรรคเดโมแครต
and accelerate Ukraine's economic recovery. The development Finance Corporation participate in helping establish in collaboration
ถามรัฐมนตรีคลัง ว่าการเจรจาหยุดยิงไปถึงไหนแล้วและจะเจรจา
with the government of Ukraine.
กับประธานาธิบดีปูตินซึ่ง
Today's agreement signals clearly
ไอ ซี ซีออกหมาย จับในฐานะอาชญากร
to Russian leadership
สงครามหรือเปล่าสกอตต์เบ
that the Trump administration is committed to a peace process
เซนก็เลยหลุดปากออกมาบอกว่าเออปูติน เป็นอาชญากรสงครามจริงๆแต่
centered on a free,
ว่า
sovereign, and prosperous Ukraine over the long term.
มีความจำเป็น ที่จะต้อง
It's time for this cold, senseless war to end.
คุยกันไม่งั้นสงครามไม่หยุดนะเราจะ เห็น
The killing must stop,
เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ รัฐบาลสหรัฐเนี่ย
and both the United States and the government of Ukraine
ช่วงหลังๆเนี่ยออกมา
look forward to quickly operationalizing this historic economic partnership for both the Ukrainian and
ประสานเสียงในทำนอง เขาเรียก ว่า กล่าวโทษทางฝั่งรัสเซียมากขึ้นนะในเรื่องที่ทำให้การหยุดยิงที่สหรัฐพยายามจะให้เกิดขึ้นเนี่ยมันล่าช้าออกไป อัน นี้ก็เป็น
Tireless efforts to secure a lasting
เรื่องของ
I am glad to announce the signing of today's historic economic partnership agreement.
ยูเครนกับ รัสเซีย แล้วก็มีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงน้องใหม่เดี๋ยวเอา เ, เรื่องกำแพงภาษีไปไว้ข่าว สุดท้าย
When did you say that?
นะอันนี้เก็บไว้ก่อน จำได้เนาะ
Well, it's possible that
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเรามาติดตามแบบใกล้ชิดเลย ว่า V-Day
dealing with this and some other things.
Victory Day วันแห่งชัยชนะของรัสเซียปีนี้จะหรูหราฟู่ฟ้าขนาดไหนนะจะมีรถถังมีการแสดงยุทโธปกรณ์คือมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าต่อจากนี้ทิศทางสงครามจะเป็นยังไง คือเดาเอาว่าพอจีนมาปั๊บเนี่ยปูตินไม่น่าจะถอยแล้วการเจรจาหยุดยิงน่าจะทำได้ยากขึ้นด้วยเพราะว่าสหรัฐกับ จีนก็มีปัญหา ข้อพิพาทกันอยู่ก็คือเรื่องสงครามการค้า